พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
พื้นฐานการวาดภาพคน
การวาดภาพนั้นนอกจากจะวาดรูปธรรมชาติที่สดชื่นดูมีชีวิตชีวา เช่น ต้นไม้ ดอกไม้ คน สัตว์ หรือทัศนียภาพ เช่น ทะเล น้ำตก และอื่นๆนะครับ เรายังสามารถวาดภาพจากจินตนาการ ความทรงจำ จากความคิดสร้างสรรค์ ที่ถ่ายทอดสิ่งที่ใกล้ตัว เช่น เรื่องราวของตัวเอง เรื่องราวของครอบครัว เรื่องราวของเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดได้อย่างสนุกสนาน ซึ่งเป็นงานที่ถ่ายทอดความคิด ความรู้สึก และยังเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านงานทัศนศิลป์อีกด้วยนะครับ การเห็นอะไรแล้วจดจำและนำมาถ่ายทอดเป็นภาพได้ เป็นสิ่งที่ควรฝึกหัด ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้จะเน้นการฝึกวาดเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวครอบครัวของตนเองและเพื่อนบ้านนะครับ
รูปร่างใบหน้า
ถ้านักเรียนจะวาดภาพครอบครัว นักเรียนจำเป็นต้องวาดภาพคนได้ การวาดภาพคนเริ่มจากการวาดเส้นให้เป็นภาพใบหน้ากันก่อน รูปร่างต่อไปนี้คือ รูปวงกลม รูปไข่ รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม ล้วนแต่เป็นโครงร่างของใบหน้าคน เพราะใบหน้าของคนจริงๆนั้นมีรูปร่างแตกต่างกัน วาดใบหน้ารูปคนที่เป็นเพศหญิงหรือชาย ใบหน้าบอกวัย ผู้คนที่นักเรียนเห็นมีทั้งเด็ก คนหนุ่มสาว ผู้ใหญ่ คนชรา ดังนั้นนักเรียนจำเป็นต้องวาดภาพใบหน้าคนที่แสดงถึงวัยต่างๆได้ ในการวาดภาพใบหน้าคน ควรวาดเส้นง่ายๆ อย่าให้มีความละเอียดมาก เพราะจะทำให้ดูยากและไม่สะอาด ควรวาดภาพใบหน้าตามความรู้สึกของเรา แม้วาดไม่สวยแต่ก็ดูดีได้แน่นอนนะครับ ใบหน้าและร่างกาย เมื่อเราวาดภาพใบหน้าคนที่มีลักษณะต่างๆกันได้แล้ว ถ้าจะให้ภาพมีความสมบูรณ์ เราต้องวาดลำตัวให้ด้วย การวาดภาพคนด้วยวิธีการและความเข้าใจของนักเรียนเอง จะทำให้นักเรียนได้ผลงานการวาดที่ดีที่สุดนะครับ ท่าทางที่หลากหลาย ในความเป็นจริง คนไม่อยู่นิ่ง คนเรานั้นมีอิริยาบถต่างๆกัน เช่น นั่ง นอน ยืน วิ่ง หรือเดิน นักเรียนสามารถวาดภาพคนที่กำลังทำท่าทางต่างๆได้ ถ้านักเรียนจำท่าทางนั้นๆได้ ลองนึกแล้ววาดดูนะครับ แล้วยังมีอีกหลายท่าทาง ถ้าจำได้ นึกออก และนักเรียนกล้าที่จะวาดออกมา นักเรียนก็จะวาดได้ แม้ภาพแรกไม่ดี ภาพหลังต้องดีแน่นอนนะครับ